เอโยสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะ คลิปที่แล้วที่ผมทำไว้คือ ข้อดีล้วนๆนะครับของ PCX 160 นะครับ คลิปนี้จะมาเป็นข้อเสียล้วนๆนะครับ ฉบับแบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับ เอาแบบ คือบ่นอะขอบ่นแล้วกันนะ แต่สำหรับตัวผมอะไม่มีปัญหาอะไรกับรถนะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนธรรมดานะครับ หรือเป็นลูกค้าที่มาซื้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ชิลนะครับ ชิลเดิมติดรถนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรทำไมถึงเป็นรอยง่ายขนาดนั้น คุณใช้วัสดุอะไรนะครับ คือไปซื้อชิลแต่งมาใส่เนี่ยไม่เป็นนะครับ ไม่มีรอยเช็ดยังไงก็ไม่มีรอยนะครับ ชิลแต่งถูกๆเนี่ย ไม่มีรอยนะครับ ชิลแท้ของศูนย์เนี่ยอันละ600-700เนี่ยนะครับ เช็ดไปทีเดียวรอยขึ้นนะครับ เต็มไปหมดนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ความก๊อกแก๊กนะครับ ของชุดสีนะครับ ดังนะครับเป็น signature นะครับ เป็นของแท้เลยนะครับว่าถ้ารถคุณชุดสีดังนะครับ คุณได้ PCX ของแท้นะครับ นี่คือเรื่องที่เป็น เขาเรียกว่าเรื่องที่ขอบ่นนะครับ จากผู้บริโภคนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือยังไงก็ดังอ่ะ แต่ถ้า น้อยคันที่จะไม่ดังนะครับ ที่เขาขี่เบาๆถนอมถนอม คุณไปตกหลุมที่เดียวอ่ะคุณก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณไม่ข้างหน้าดังก็ข้างหลังดัง ต้องมีที่ดังอ่ะพูดง่ายๆอ่ะไม่ตรงนู้นดังก็ตรงนี้ดัง ดังกอบกอบกอบแกบแกบแกบนะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่เฉยๆก็ดังนะครับ อันดับต่อไปนะครับ มาที่โช้คเลย ไหลมาที่โช้คเลยนะครับ โช้คเดิมของศูนย์เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนไม่มีอย่างของผมอันเนี้ยผมเปลี่ยนมานะ ผมเปลี่ยนเป็นของ YSS ตรงรุ่นนะครับ 350 เคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เปลี่ยนมาใช้เนี่ยนุ่มนะครับ โช้ครุ่นอื่นนะครับ เอามาใส่โช้คอะไรก็ได้เอามาใส่ PCX นุ่มหมดนะครับ ยกเว้นโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมคือเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนคุณขี่จักรยานอะ เหมือนมันไม่มีโช้คอะนะครับ แข็งกระโดกโกกนะครับ สะเทือนแบบขี่ไปนี่ตับไตไส้พุงสะเทือนหมดนะครับ เวลาไปเจอพวกเนินหรือว่า ร่องตามถนนอะไรแบบเนี้ย คือมันแข็งเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่าทีมวิศวกรเนี่ยออกแบบมาแบบไหนนะครับ เขาจะมาให้ทุกหนักๆหรือไง แต่ถ้าบรรทุกหนักๆนุ่มนะ ค่อนข้างนุ่มลงมา แต่ว่าถ้าขี่คนเดียวนะครับ ผู้หญิงหรือตัวเบาๆเนี่ย คนน้ำหนัก 60 กว่า 70 เนี่ยขี่ไปเถอะ ตับพังนะครับ สะเทือนพังหมดอะ ไม่มีความนุ่มเลยนะครับ เฉพาะโช้คหลังนะ โช้คหน้ายังพอโอเคนะครับ ยังพอได้นะครับ แต่โช้คหลังนี่ไม่มี เรียกว่าไม่ได้มีความนุ่มนวลเลยนะครับ แข็งกระดก กระแทกสะเทือนอย่างเดียวนะครับ ค่อนข้างแบบหงุดหงิดนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เป็นมาตั้งแต่ตัว 2021 ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็คือเปิดเบาะกับเปิดฝาถังเติมน้ำมันเปิดยากนะครับ ปี 22 แม่งก็เปิดยากนะครับ ปี 23 ที่จะออกมาก็เชื่อเถอะแม่งเปิดยากนะครับ ไอ้เบาะเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ คือมันแต่ฝาถังน้ำมันเนี่ยบางคนขี่เข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ จะเติมน้ำมันเติมไม่ได้นะครับ เปิดไม่ออกนะครับ ต้องเรียกให้เด็กปั๊มมาช่วยเปิดนะครับ ก็จะกดตรงนี้แล้วก็กดสวิตช์เปิดพร้อมกันมันถึงจะเปิดออกมาได้นะครับ ก็ไอ้วิธีแก้มันก็ไม่ยากหรอกนะครับ ใครที่เป็นหรือใครที่อยากจะรู้วิธีแก้ก็ง่ายๆ ย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับทำไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องมาบ่นไงในฐานะผู้บริโภคว่ามันไม่พัฒนาเลย ไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ปี 21 เป็นยังไงนะครับ ปี 22 เป็นอย่างนั้น และปี 23 ก็จะเป็นอีกเชื่อเถอะนะครับ ยังไงก็เป็นนะครับ ปัญหาตรงนี้ถ้าคุณรับได้คุณก็ซื้อนะครับ อันดับต่อไปนะครับ พักเท้านะครับ พักเท้าเนี่ยมีปัญหากันเยอะหลังจากใช้งานไปสักพักหนึ่งบางคนก็ พับขึ้นพับลงแล้วก็มันงอนะครับ พับไม่ออกแล้วติดหักงออะไรพวกนี้วัสดุมัน ผมว่ามันกองแกงไปนะครับ ใครที่ดูแลเป็นหยอดน้ำมันก็จะไม่เป็นนะครับ แต่ ผมไม่รู้ว่าคุณออกแบบยังไงนะครับ ฝั่งขวาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงโครงมันเบี้ยวหรืออะไร หรือว่าพักเท้าฝั่งขวาเนี่ยมันหนักกว่าฝั่งซ้ายนะครับ คือถ้าพับลงมาสุดแล้วมีคนซ้อนเนี่ย มันจะมาเบียดกับชุดสีจนเป็นรอยนะครับ เป็นหลายคันนะครับ โดยเฉพาะปี 21เนี่ย คือพับลงมาปุ๊บคนเหยียบปุ๊บนี่เลย แนบนะครับ สนิทเลยนะครับ จูบกันเลยนะครับ ระหว่างชุดสีกับพักเท้ามันก็เป็นรอยบางคนแบบเขาเห็นแบบเขาก็หงุดหงิดนะซื้อรถมาใหม่ๆใช้แบบเฮ้ยถนอมรถมาอย่างดีเป็นรอยนะครับ ไอ้ฝั่งขวานะแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่เป็นนะครับ ปี 2022 ก็ยังเป็นอยู่นะครับ ไม่ได้มีการแก้ไข มันแก้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันใช้ทุกอย่างของเดิมนะครับเขาเปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนแค่สีนะครับ เพราะฉะนั้น วิศวกรเขาออกแบบมาแล้วอ่ะมันก็จะใช้แพลตฟอร์มเนี่ยยาวไปยันปี 23 นะครับ มันก็จะเหมือนกันเหมือนเดิมปัญหาเดิมๆก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ถูกแก้ไขไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมายังไงว่ามันไม่ balance กันหรือว่ามันมีส่วนไหนที่เอียงเหรอตัวรถมันเอียงหรือไง มันเลยทำให้ยางกินขวาด้วยหรืออะไรยังไงนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ ก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ใช่ทีมวิศวกรนะครับ แล้วก็ อีกอย่างที่เป็น signature นะครับของ Honda ที่เป็นสายพานก็คือชุดข้างนะครับ ชุดข้าง รถอะยี่ห้อว่าดังแล้วนะครับ ชุดข้างดังกว่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะจับเสียงได้ไหมแต่รถผมเนี่ยดังไม่มากนะ แต่เป็นคันอื่นผมเคยได้ยินนะโอ้โหดังกอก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 เลยนะครับ เหมือนคนมาเคาะประตูอะนะครับ ดังเป็นแบบเหมือนมีไก่อะกอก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 อยู่ข้างๆอะนะ ลองฟังดูนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องนะของผมนี่ยังถือว่า ไม่ดังนะ อันนี้ไม่ดังนะ ลองฟังดูครับ ก็เคยหาสาเหตุมาครับมันเกิดจากไอ้กิ๊บล็อกชามหลังเต่านะครับกับเม็ดเวลาที่มันดันกันนะมันอะไรก็ไม่รู้ละนั่นมันทำให้มันดังนะแต่ว่าพอไปเปลี่ยนมันก็เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับสายพานก็ตีแข้งนะครับที่ว่าดังเนี่ยเพราะว่า แข้งเนี่ยมันแคบมากระหว่างแข้งกับชามแล้วพอสายพานมันออกมาตีมันขึ้นสุดลงสุดอ่ะมันก็จะตีแข้งนะครับ เปลี่ยนไอ้กิ๊บล็อกชามมาหรือเปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนอะไรมาครับก็เงียบอยู่ประมาณ3วันเดี๋ยวก็ดังอีกนะครับแต่ของผมนี่ต้องบอกว่านี่เบาแล้วนะนี่ไม่ดังนะไม่ค่อยดังมากแต่ในนี้อาจจะเสียงดังมากแต่ว่าเวลาขี่จริงไม่ค่อยดังนะครับบางคนแก้ปัญหาด้วยการไปเปลี่ยนท่อนะครับ ใส่ท่อให้มันดังกว่าชุดข้างนะครับก็เลยกลบเสียงชุดข้างไปได้นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับบางคนเขาก็มีวิธีแก้ไขอะไรเขาแบบว่า ฮ่าๆเนอะบางคนบอกเฮ้ยผมใส่ท่อเลยครับเสียงกลบเสียงชุดข้างไปเลยนะครับลองไปดูยี่ห้ออื่นเขาไม่ดังนะ เขาไม่ได้ดังเท่า Honda นะพูดตรงๆ Honda เนี่ยสกูปป้งสกูปปี้คลิกดังหมดนะครับแล้วคลิกตัวใหม่ที่ออกมาก็ปัญหาเฟืองของปั๊มน้ำมันเครื่องอะ น้ำมันเครื่องมันไม่ค่อยดีนะครับเฟืองตัวนั้นแล้วก็เนี่ยอย่างรุ่นเก่าๆอ่ะ มันก็ดังนะแต่ผมอ่ะใช้ Honda มาหลายปีแล้วตั้งแต่รุ่น2จังหวะตั้งแต่เป็นเทน่าโนวาแดดอะไรพวกนั้นอะโนวา RS ธรรมดาอะไรพวกเนี้ย ผมว่าวัสดุสมัยก่อนอะ อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย มันทนทานกว่าสมัยใหม่นะ สมัยใหม่รถสมัยใหม่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยทนเลยอะไหล่ไม่ค่อยทนเลยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรื่อง Aerodynamic นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกมาแล้วมันเขาวิจัยมาแล้วว่ามันดีหรือมันอะไรยังไงนะครับรถเดิมๆเนี่ยผมเคยขี่เนี่ยบนถนนพระราม2เนี่ย ช่วง80ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไปโหลดหน้ามานะรถเดิมๆนะ80ขึ้นไปเนี่ย เวลาแซง10ล้อหรือโดน10ล้อแซงเนี่ยส่ายเป็นงูเลยนะครับ เวลาเจอลมแรงๆเนี่ยส่ายเป็นงูเลยนะครับขี่แล้วไม่มั่นใจเลยนะครับ เรื่องเข้าโค้งเข้าอะไรปกติมั่นใจแต่ว่าขี่ทางตรงแล้วเจอลมแรงๆเนี่ยส่ายนะครับ ต้องไปโหลดหน้ามานะครับคลิปโหลดหน้าผมก็เลยเคยทำไว้แล้วลองย้อนไปดูได้นะครับ มันช่วยให้รถหน้าไม่ส่ายนะครับ ถ้าไม่โหลดอ่ะยังไงก็ส่ายนะครับ ขี่80ประมาณ80ขึ้นไปเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็คือมาบ่นนะครับมาบ่น ในข้อที่รู้สึกว่า มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับข้างหน้าใครมีอาการลองคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ความกักนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือความกัก ABS เนี่ย พูดถึงในตัว ABS นะล้อหลังไม่มีนะครับมีแต่ล้อหน้านะครับตัว ABS นะอันนี้ของผมอะตัว standard นะตัว ABS ของคู่แข่งเขา เขามีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มีแอปเชื่อมต่อมือถือ Connect ในหน้าเรือนไมล์หน้าอะไรด้วย เทคโนโลยีเขาจัดเต็มแถมราคาถูกกว่านะครับ แต่อันเนี้ยใส่มาให้เหมือนใส่มาแบบใส่หน้าหลังไม่ใส่นะครับ คือมันควรจะมีทั้งหน้าและหลังปะ มันมีแค่หน้าอย่างเดียวอะไรแบบนั้นนะครับ หลังมี traction มาแต่ไม่มี ABS นะครับ แต่เป็นดิสแล้วแต่ไม่มีแค่ข้างหน้านะครับ เหมือนก็ใส่มาเพื่อให้ตามคู่แข่งทันอ่ะ เพราะคู่แข่งเขามีทั้ง ABS หน้า ABS หลังนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะกักสเปคพอสมควรนะครับ แล้วราคาก็ยังสูงกว่าคู่แข่งด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายเราพูดกันเรื่องราคาแล้วเนี่ย Honda PCX นะครับ เป็นราคา ที่ออกมาจากโรงงานเลยอ่ะ ไม่เท่าไหร่ แต่พอมาถึงตัวแทนแล้วถึงศูนย์แล้ว ราคาอัพเลย ราคาขยับขึ้นเลยนะครับ ขยับขึ้นไปจากที่โรงงานเขากำหนดมานะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นรถที่ต้องการนะครับ จะซื้อสดแม่งก็ไม่ขายนะครับ น้อยร้านที่จะขายนะครับ จะให้ผ่อนอย่างเดียวนะครับ ผ่อนยาวๆนะครับ กินดอกเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ต้องการของตลาดนะครับ ด้วยราคาที่แพงกว่าคู่แข่งนะครับ แต่ผมก็ซื้อนะ แต่ว่าก็ขอบ่นไง อันนี้คือเหมือนกับความในใจนะครับ คือแพงกว่าคู่แข่งเยอะนะครับ ด้วยฟังก์ชันและออปชันและอะไรที่ด้อยกว่าด้วยนะครับ ก็ใครที่คิดจะซื้อที่ฟังคลิปที่แล้วมานะครับ แล้วมาฟังคลิปนี้ก็ประกอบการตัดสินใจเอานะครับ ใครคิดจะซื้อไม่ซื้ออะไรยังไง ผมแค่มาให้ข้อมูลเฉยๆจากผู้ที่ใช้งานมานะครับ ส่วนใครที่จะซื้อก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย ในช่องผมมีคลิปไว้หมดแล้ว เรื่องการแก้ปัญหานั่นนู่นนี่นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เผื่อวันหน้าวันหลังผมทำคลิปจะได้ไม่พลาดกันกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ